สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @ตูน33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @ตูน33นะจ๊ะ ค่ำคืนพฤหัสนะครับไปกันที่ฟุตบอลยูโรป้าลีกนั่นเองนะ 5 ทุ่ม 45 นาที LASK ลินซ์ดวลกับพี่ๆลิเวอร์พูลนะลินชนะ 4 เสมอ 1 ฟอร์มเดียวกับลิเวอร์พูลจาก5นัดล่าสุดในทุกรายการเปียบเลยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับตัวผู้เล่นนะลินซ์วันนี้อันเดรสอันดาเดบังโกโยวิซิชแล้วก็มารินลูบิซิชส่วนลิเวอร์พูลนะครับเวอร์จิลฟานไดแรนกราเฟนแบชแล้วก็ดิโกโชต้านะคู่นี้ลิเวอร์พูลบุกไปบังคับชนะห่าง2ประตูแฟนๆถึงจะเฮได้1ประตูไม่พอซึ่งจะดำดูแล้วชัยชนะลิเวอร์พูลไม่น่าพลาดสกอร์ที่2ก็น่าจะเกิดขึ้นเพราะนั้นมองทีมเยือนครับลิเวอร์พูล ไปต่อกันที่ 5 ทุ่ม 45 อีก1คู่นะครับเชอริฟติราสโพลดวลกับโรม่านะเชอริฟชนะ3เสมอ1แพ้1โรม่าชนะ2เสมอ1แพ้2ฟอร์มใกล้เคียงแต่คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนเช่นเดียวกันนะตัวเล่นครับเชอริฟในบ้านวันนี้อาเมลโซฮูรีนะอามีนทาลานแล้วก็ปีเตอร์อาเดโมส่วนโรม่านะครับเดียโกยอเรนเต้บรันคริสตันเต้แล้วก็โรเบลูลูกากูคู่นี้โรม่าบุกไปบังคับชนะ1ประตูเพื่อเสมอตัวยิงห่าง2ลูกเมื่อไหร่นี่เฮกันลั่นซึ่งจะดำดูแล้ว โอกาสที่โรม่าจะบุกเก็บ3แต้มสำคัญในการออกสตาร์ทยูโรป้าลีกมีสูงเลยลุ้นแค่ประตูที่2ก็แล้วกันมองไปที่โรม่า ปิดท้ายที่ตี 2ตรงนะครับไบรตันและโฮฟาเบียนดวลกับ เออีเค เอเธนส์นะไบรตันชนะ4แพ้1 AEK ชนะ1เสมอ2แพ้2ฟอร์มต่างกันชัดเจนแล้วก็เป็นการเจอกันครั้งแรกของคู่นี้เช่นเดียวกันในประวัติศาสตร์นะตัวเล่นกับไบรตันวันนี้ลิวิสดังปาสกาลโกรสแล้วก็อีแวนเฟอร์กูสันส่วน เออีเค เอเธนส์นะครับมีเกราซิมอสมิโตกลูนิคลาสเอเลียสันและกองหน้าเป็นเอเซเกลปอนเช่นะคู่นี้ไบรตันบังคับชนะห่าง2ประตูเพื่อเสมอตัวยิงห่าง3ลูกเมื่อไหร่ถึงจะยิ้มหวานได้ซึ่งจะดำดูแล้วเยอะเกินไปไบรตันดีก็จริง แต่นี่คือการเล่นฟุตบอลยุโรปครั้งแรกของสโมสรอะไรอะไรต่างๆนานาอาจจะไม่ลงตัวก็เป็นได้น่าจะชนะเพราะเล่นในบ้านแต่ไม่น่าทะลุไปถึง3ประตูมองทีมเยือนครับ เออีเค เอเธนส์ สรุป3ทีมจะต้องมาเป้าค่ำคืนพฤหัสแบบนี้กับยูโรป้าลีกนะครับลิเวอร์พูลโรม่าและ เออีเค เอเธนส์ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ